ไปหัวใส่กล้องเดี๋ยวมีแต่น้อย
<laughs>
อุ้ย
มัด มัดไล่สดก่อนเด้อมัด ไล่สดอยู่เด้อ ดูวิวดูวิวอ่าโรงแรมแป๊บ อ่าสด
แม่มองมองทางนี้
สดไล่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อันนี้ดูแล้ว
<laughs> ดูหน้าตาวัด เออ เอาเอาทุกอย่างค่ะวันนี้ สัก มัดวัดล้าออกเขากับบ่อยออก
จอย
แป้งเขาเป็นสี
เนี่ยขอรถบัสเลย
แป้งไป
น้ำหนักลดไป
เอาหา
เฮ็ดหลายเมย์น่ะก็เลยว่าแต่ว่าตัวเราเนี่ยซื้อลูกอีเนี่ยซื้อที่ไม่อยู่ หน้าหอบขึ้น โดยกินเขาแค่ที่เมียเราเป็นสิบโล
ตาลขึ้นแบบ คักวันนี้รถกับรถบักคัก มือเช้าไปจองหกสิบสี่
เจ้าของซื้อเองอยู่ เจ้าของมีอันอันอันแม่ของเฮามีเครื่องแม่
นั้นมันเบิดพอไปหาซื้ออ้อมไทยมูอะไร
เอาเจ้าคือ
มันมีแต่คนละยี่ห้อ
คือว่าโทรบอกข่อยว่าซื้อมาให้เจ้าขอนแก่น
มันนี่มันก็มีแต่มันคนละยี่ห้อใส่กันไม่ได้
อ๋อเห็นเห็นสตีฟอยู่มันจะเป็นกล่อง
เออเป็นกล่องขาว
เออของข่อยมันจะเป็นแผ่นแล้ว ข่อยซื้อมาวะค่ะ
ได้เลย
เอากินข้าวไปนี่กินข้าว
กินแล้วแม่
กินมาแล้วที่ไหนครับ
ไม่ได้ซื้อเนี่ยเสียดาย
โอ้ย
กินก๋วยเตี๋ยวแม่เถอะบอกนี่
เต
กินก๋วยเตี๋ยวไม่เรียบร้อยแล้ว
ที่ร้านก็ตาม
แม่อะไร
ก็เลยบ่ได้กินข้าวจ่อย เฮ็ดเด้ เฮ็ดเด้นี่หล่าข่อยนอน กินง่ายนอนง่ายอยู่ง่ายเบนด้าเบนเบน เบนไซรัป
ยูเลเอสแต่พวกแม่มาแต่ผู้ผามา
โอ้ไปเที่ยวมา
บอไปสำรวจที่สีร่วมรุ่นพวกแม่กับตัวมสวนี่แหละ
เต้
แต่เป็นสมัยเรียนมสว
มสว
ร่วมรุ่นก็เลยว่า ไปเบิ่งไกลๆแล้วโอ๊ยบ่ถูกบ้านเฮาดอกมาบ้านเฮาดีกว่า
อืม
ก็เลยมาแวะเบิ่ง
จ้าเบิ้งแม่เบิ้ง
แต่เลยเพราะว่ามันใส่เอาประชุมน้ำใส่โรงแรมน้ำ
ค่ะ
ก็หมายถึงมีคาเฟ่
ไม่มีเน็ตออมีละ
ยายฝากหยิบแก้วมัทฉะมาหน่อยจ้า
ไหนจ๊ะ อ้าว วันอิน อะไรนะลูก
มาลองเดอ มาลองเดอ ชื่อร้านเราไง
อ๋อภาษาอังกฤษเนี่ยนะ
อืม
เอ้าบอก ออนนี่มาติ ออนอินออนอิน
ใส่
นี่
อ๋อไม่ใช่อันนี้มันเป็นแก้วแบบ
เหรอ
นี่ชื่อร้านอยู่ตรงนี้
อ๋อภาษาอังกฤษอยู่นี่โอ้ข้างนี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง มาลองเด้อมาลองเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ หนู เมื่อไหร่เธอจะนอน
พลอยจะไปส่งแม่ไหม ส่งแม่ขึ้นเครื่องบินไหม แม่จะกลับก่อนแม่จะกลับไปทำงาน แล้วพรุ่งนี้แม่ค่อยจะมาใหม่
อ่า
พรุ่งนี้พลอยไปรับแม่อีกนะ
อ่า
สิบโมง
อ่า
เอ้ย สิบเอ็ดโมงประมาณนี้
เหรอ โอเคหนูยังไม่นอนหรอก หนูยังไม่นอน